อ่า
อ่าว่าใครจะได้
ราศีมีนเนี่ย
ครับ
เห็นไหมว่าพระรหัสตัวนี้ เจ้าเรือนเกิดดาวเรือนเกิดเนี่ย
อยู่ในบ้านเลย
อยู่ในบ้านตนเอง
ครับ
นะครับ แต่ว่าตัวในเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นเป็นอริกับตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวดาวตัวเองตัวมาเป็นอริกับตัวเองเนี่ยมันก็ถือว่าไม่มีใครทำร้ายคุณหรอกตัวคุณทำตัวคุณเองนะครับก็ให้รู้ไปเลยว่าการเดินของดวงดาวเนี่ย
นอก อ่า
เป็นยังไงดาวพฤหัสตัวนี้เป็นยังไง ดาวพฤหัสเนี่ย นะ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนตัวเนี้ย
ครับ
ดาวพฤหัสตัวนี้พักถอยหลังหนึ่งร้อยสิบเจ็ดวัน
ครับ
แล้วก็มาทีหนึ่งเนี่ยยี่สิบสี่พฤศจิกายนถึงแปดธันวาคม
บอล
บน
ครับ
อยู่นิ่งกับที่ไม่เคลื่อนไหว นะฮะก็อยู่ตรงนี้ด้วยโดนพิษด้วยพระเจ้าตาในการขับรถขับราขับเรือ
อ่า
นะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวระบบน้ำต้องระมัดระวังนะครับอันนี้จะโดนตรงนี้นะฮะ
อ่า ครับ
นี่ แล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นไง ขัดแย้งกับตัวเอง
ขัดแย้งกับตัวเองนะ
ไปเป็นอริ
อ่า
ทำอะไรคิดอะไรมันก็ผิดพลาดหมดอะไรหมด
รอรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยนึง
อ่านะ ต้องให้ตัวนี้ย้ายเคลื่อนย้ายก่อนย้ายเมื่อไหร่
ย้ายในสิ้นเดือนนี้แหละย้ายช่วงสิ้นเดือนนี้แหละ
อะ
ครับ
ย้ายเมื่อไหร่
ย้ายวันที่ยี่สิบเก้าธันวาครับ
ย้ายเข้านี่
ใช่
คุณต้องให้หลุดตรงนี้ก่อนหลุดสีขาวเนี่ย
โอ้โหกว่าจะไปหลุดตรงนู้น
นะ
ต้องไปราศีตุล
เออต้องมาอย่างนี้แล้วก็นะอ่ะ
นะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอยู่เดือนหนึ่งอยู่ช่องละเดือน
อ่ะ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นนี่ในตัวเองไม่ดี
ฮะ
ตัวเองกับการไอตัวเองเนี่ยดาวการงานเนี่ยดีกว่าตัวเอง
ครับ ดวงดาวการงานดีกว่าตัวเอง
ที่ว่าดีกว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าวันที่สามเนี่ย
สามดาวพุธมา
ดาวพุธขึ้นย้ายไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
เรื่องหุ้นส่วนเรื่องเกี่ยวกับการงานตัวเนี้ยเรื่องแฟนตัวเนี้ยดี
ฮะ อืม
แต่มันดีได้แค่ระยะหนึ่งเวลาวันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบสาม
อ๋อยี่สิบแปดก็จะขึ้นไป
ยี่สิบสามยี่สิบแปดยี่สิบสาม
ยี่สิบยี
ยี่สิบสามถึงยี่สิบสามดับตรงนี้
่สิบ ยี่สิบสาม
ดับ
อืม
เพราะนั้นนี่ดีตลอดเดือนยกเว้นวันที่อะไหรยี่สิบสามไม่ดี
ยี่สิบสามไม่ดี
วันที่ห้าแล้วก็มาวันที่เท่าไหร่วันที่ห้าใช่ไหม
วันที่วันที่วันที่ห้า
วันที่ห้าเข้ามานี่
อันนี้ดี
ดาวตัวนี้ดาวเป็นคู่ธาตุน้ำนะดาวคู่ธาตุมันก็ส่งเสริมกันอะไรกันเกื้อกูลกันอะไรกันทำนองนั้น
ครับ ฮะ
นะฮะแล้วดาวพฤหัสนี้เป็นมหาจักร
ครับ
เรื่องงานเนี่ยนะฮะก็
ขยันแหละ
เรื่องงานนี้ก็ถือว่า อ่ามีเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีคือมีจันทร์ดับในเรือนการงานเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
มันจะเสียหายเรื่องเกี่ยวกับจันทร์ดับตัวนี้เรื่องงานนะครับในเรือนงานมีจันทร์ดับ
ฮะ
นะฮะในเรือนการงานมีจันทร์ดับอยู่อะไรอยู่เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง นะทำอะไรก็เกิดการเสียหายได้อะไรได้
อืม ครับ
นะครับไม่ราบเรียบไม่ราบรื่นนะครับแบบนี้นะครับ อ่ะดาวการงานเป็นอย่างนี้
ครับ
นะแล้วการงานมาเป็นอริกับตัวเองด้วย
อ๋อ
นะดาวการงานนะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับอะไรการเงิน
การเงินเป็นไงครับอาจารย์ราหูมานั่งรออยู่หน้าบ้าน
ดาวการเงินเนี่ยแต่พระราหูนี่ค้นทรัพย์อยู่
ครับ
แต่ดาวการเงินเนี่ยมาพักอยู่ตรงนี้
ครับ
ฮะดาวการเงินเนี่ย อ่าเป็นไงไปอยู่ในไอ้ใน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 
ในพิษ
โดนพิษด้วย
ครับ
ก็จะโดนทวงถาม
อื
พวกเกี่ยวกับบัตรเครดิตพวกเกี่ยวกับ
ม
เงินผ่อนเงินเช่า
ครับ
โดนทวงถามโดนคดีความ
ฮะ
อ่ามีเกี่ยวข้องคดีความได้เพราะเพราะว่าเพราะว่าพิษครุฑครุฑไปถึงอะไรศาล
แต่หลังวันที่เก้าหลังวันที่เก้าก็ดีแล้ว
นะ อ่าทำไมอ่ะ
เออก็ก็จะหลุดมาหลุดมาองศาที่ยี่สิบไง
อ่า นะฮะก็วันที่เก้าดีนะครับแต่ให้รู้เลยว่าดาวการเงินเนี่ย
อ่า
ยังไม่ดีเท่าไหร่นักหรอก
ครับ
นะครับแล้วก็มันอยู่ตรงนี้เกิดการขัดแย้งด้วยอยู่จะมาเลงกันตรงนี้นะ
ครับ
เนี่ยไม่ไม่ดีเท่าไหร่นักหรอกนะครับดาวการไกการเงินนะครับอันนี้
ครับ
ส่วนในเรื่อง
แต่ว่าวันที่ห้านะวันที่ห้า
นะ
ห้าไงห้าธันวาคม
ห้าทัไอ
มาเพน
เพน
ห้าถึงสิบเอ็ดมีช่วงเวลาหนึ่งใช่
ห้าถึงสิบเอ็ดเพนเพราะนั้นนี่เรื่องเรื่องเงินก็จะดีในช่วงนี้
ห้าถึงสิบเอ็ด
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 ถ้าคุณอยากไปเล่นไฮโล หรือว่า อะไร เล่นบอล
นี่ นี่นี่ ดีนี่ต้องการพนันเลยใช่ไหมอันนี้
ไม่ไม่ใช่ก็ถามผมไง ว่าจะให้ให้คุณเห็นภาพชัดเจนไงว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่เห็นชัด
ถ้าคุณจะไปเล่นการพนัน
ห้าถึงสิบเอ็ด
ห้าถึงสิบเอ็ดอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าโครงการพนันเขามี
อ่าครับ อ๋อ
อ่าเขามีคนดูอยู่
ครับ
ถ้าจะไปเล่นฮะให้ไปเล่นอะไรห้าถึงสิบเอ็ด
ห้าถึงสิบเอ็ด
อ่า ส่วนในเรื่องเกี่ยวอะไร ในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนผู้ร่วมคู่กรณีคู่พันธสัญญาเนี่ยดาวพุธตัวนี้
ครับ ครับ
อยู่ร่วมกับศุกร์
ครับ
ก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมาตั้งแต่เอ้นั่นนะ
โอ้ยกอดกันมาเป็นปีเลยล่ะ
อ่านะ
อยู่ด้วยกันมาตลอด
อ่าอยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่นี่เลยไหม
ครับ
นี่ตั้งแต่ไอ้บางสะพานยาวมานี่ยันไอ้ยันยันหัวหินมานี่ยันไอ้
กอดกันมาห้าเดือนแล้ว
อ้าวนี่นะนี่
อ่า
ก็ ให้รู้เลยว่าดาวคู่ครองกับการงานดีๆนะ
ครับ
ใช้คำว่าดีนะครับไอ้นี้แต่มาอยู่ในเรือนการงานเนี่ยคนละเรื่องกัน
ครับ อ่า
แต่ดาวเขาดี
ดาวดี
ดาวเขาดีอ่าก็ถือว่าเรื่องคู่นี่ให้คุณอยู่
ครับ
นะครับระมัดระวังแค่วันเดียวเรื่องคู่วันไหน
ยี่สิบสาม
ยี่
ธันวาคม
ยี่สิบสามธันวาคมระมัดระวัง
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
อ่าระมัด
นั่นคือเวลาที่ไม่ดี
ระมัดระวังเดือนไอ้วันเดียวคือวันที่ยี่สิบสามนั่นเอง
ครับ
นี่ราศีมีนประมาณนี้
ครับผมอ้าว
อ่า